คนคะยายน้อยคนรักเกษตรนะคะ ขณะที่ถอนหญ้าเนาะยายน้อยก็นึกอะไรขึ้นบางอย่างก็นึกถึง ทำไมเราจะต้องถอนหญ้าเฉยๆโดยที่ไม่แนะนำตัวตนนะคะยายน้อยนะคะ วันนี้ยายน้อยก็เลยมาตอบคำถามของทุกคนเนาะ ทุกคนในที่นี้หมายถึงทุกคนที่ถามยายน้อยเนาะยายน้อยทำไมยายน้อยต้องทำผักเสี้ยนยายน้อยอันนี้คือคำถามที่หนึ่งนะคะนอกจากผักเสี้ยนแล้วยายน้อยมีอะไรอีกบ้างเนาะก็อย่างที่บอกเนาะถามว่าทำไมยายน้อยต้องทำผักเสี้ยนก็ประการแรกนะคะ ผักเสี้ยนเขาจะให้ผลผลิตที่ไวมากเลยค่ะ นับตั้งแต่ที่เราหว่านเมล็ดลงสู่พื้นดินนะคะ3 วันในกรณีที่หน้าร้อนนะคะ3 วันผักเสี้ยนเขาก็จะงอกนะคะ พอต่อจากนั้นต่อไปอีกประมาณ10 วัน 10 วันหรือ 11 วันประมาณนี้นะคะ เราก็จะมีให้เขากินปุ๋ยสักนิดหนึ่งนะคะ ให้ปุ๋ยบางๆค่ะ และต่อจากนั้นประมาณ 20 ถึง 25 อันนี้คืออย่างไวนะคะเขาก็จะเก็บเกี่ยวยอดได้นะคะ ผักเสี้ยนของยายน้อยนะคะ จะเก็บยอดใช้มือเก็บนะคะ ไม่ได้ใช้เคียวหรือกรรไกรตัดนะคะ จะใช้มือเก็บทีละยอดนะคะ ใช้มือเด็ดทีละยอดนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงเวลาที่เขาทำเงินหรือว่าเขาเก็บเกี่ยวได้ มันใช้เวลาที่ไวมากเลยค่ะ อย่างไวเลยนะคะ 20 วัน 25 วันนะคะ ถ้าพื้นๆเลยก็ 30 วันค่ะ ที่พื้นๆเลยนะคะ และวันนี้เนาะก็ได้ 24 วันนะคะ โดยประมาณนะคะ 24 วัน เพราะว่าวันนี้วันที่ 21 เนาะ และยายน้อยลงมือหว่านวันที่ 29 ค่ะเนาะ ก็รวมแล้วก็ประมาณ 24 วันเนาะโดยประมาณนะคะ และวันนี้ยายน้อยก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ กับพื้นที่ตรงนี้นะคะ และตอนนี้ยายน้อยก็กำลังนั่งถอนหญ้าอยู่นะคะ จะเรียกว่าถอนหญ้าหรือว่าแยก จัดระเบียบให้เขามีความห่างก็ได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือหญ้าที่ว่าจัดระเบียบที่เขามีความห่างเนาะเขาเกิดความหนาแน่นเกินไปเดี๋ยวยายน้อยจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆเห็นไหมเนาะนี่นะคะเขาจะมีความหนาแน่นเกินไปประมาณนี้เนาะยายน้อยจึงต้องมาจัดระเบียบให้เขามีความห่างช่วงระหว่างต้นเนาะ ช่วงระหว่างต้นถามว่าอ้าวแล้วทำไมเราไม่หว่านแรกๆหว่านให้ห่างแต่ทีแรกเลย ถามว่าเราสามารถทำได้ไหมแต่ว่ามันจะช้ามากเลยค่ะ กับการที่เรามาหยอดนู่นเม็ดนี่เม็ดเนาะเราก็อาศัยที่คำที่ว่าใช้หว่านเอานะคะ นี่นะคะที่ยายน้อยถ้าพูดถึงว่าเรามีเวลาเนาะเรามีเวลาเราก็นี่นะคะไอ้ส่วนที่ยายน้อยได้ถอนออกเนาะ ส่วนที่ยายน้อยถอนออกพูดถึงเนาะถอนออกจากระเบียบเขาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถนี่เอาไปดองทานได้นะคะ อันนี้นะคะ และก่อนที่ยายน้อยจะเข้าไปรับประทานอาหารหรือรับไปประทานข้าวเช้านะคะเดี๋ยวยายน้อยจะพาเพื่อนไปดูเนาะที่ยายน้อยบอกว่า อันนี้ยายน้อยเก็ตมาจากเอ้ยไม่ใช่ยายน้อยนำมาต่อยอดจากห้องไร้ของเพื่อนเนาะประมาณที่ว่า นอกจากที่จะทำผักเสี้ยนแล้วยายน้อยยังมี ที่เขาเรียกว่าแหล่งอาหารหรือว่าคลังอาหารที่เป็นอาหารป่าของยายน้อยด้วยนะคะ แต่อาหารป่าของยายน้อยนะคะยายน้อยไม่ต้องเดินเข้าป่านะคะ ทุกคน เพราะอะไรอาหารป่าของยายน้อยก็อยู่ข้างสวนยายน้อยเนี่ยแหละค่ะ อาหารป่าชนิดนั้นท่านผู้ชมคงอยากรู้แล้วสินะคะว่าคืออะไร ก็คือหน่อไม้เลยค่ะ หน่อไม้ของยายน้อยเนาะซึ่งเป็นอาหารป่า และก็จะพาเพื่อนไปรับชมณตอนนี้เลยค่ะ ก่อนที่ยายน้อยจะเข้าไปกินข้าวเนาะไปดูซิอาหารป่าของยายน้อยคืออะไรก็คือหน่อไม้นะคะ ไม่ต้องเดินเข้าป่าค่ะ มีกินมีใช้มีแบบเอ้ยพูดผิดมีใช้หมายถึงเราใช้ลำเนาะไป นอกจากกินแล้วเรายังแบ่งปันเรายังถนอมได้นะคะไปดูอาหารป่าของยายน้อยเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ คือแหล่งอาหารป่าของยายน้อยนะคะ เห็นไหมคะหน่อไม้ค่ะจะเป็นหน่อไม้กิมซุงนะคะ นี่นะคะ ที่ยายน้อยบอกว่าแหล่งอาหารป่าของยายน้อยไม่อดไม่อยากนะคะ อยู่ข้างสวนและก็อยู่ข้างนี้ค่ะนะคะ และยังมีอีกนะคะ อยู่ข้างถนนค่ะ หากินง่าย ๆนะคะและเรื่องอาหารป่าของยายน้อยเนาะอันนี้ยายน้อยนำเสนอนะคะ อันนี้เป็นไผ่กิมซุงนะคะเดี๋ยวยายน้อยตั้งกล้องนิดนึงนะคะสำหรับไผ่กิมซุงนะคะ ทำอาหารก็ได้มากมายหลายอย่างเนาะอร่อยเนาะเรายังแปรรูปได้อีกนะคะ แปรรูปจากหน่อไม้นะคะ และหน่อไม้กิมซุงของยายน้อยนะคะ เราจะต้องเขาเรียกอะไรนะ เราจะไม่ไว้ลำเยอะนะคะ เพราะว่าหน่อไม้กิมซุงเนาะเขาจะต้องการแสงแดดให้สาดส่องลงมาถึงพื้นล่างหรือว่าพื้นกอของเขาเนาะเพื่อที่จะให้เขาออกหน่อได้เยอะนะคะ อันนี้ยายน้อยนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะนี่นะคะ ยังมีอีกมากมายนะคะกับวิถีชีวิตของยายน้อยนะคะ เอายายน้อยลืมขอบคุณเลยค่ะขอบคุณนะคะ เพื่อนที่รับชมให้กำลังใจยายน้อยเนาะรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวยายน้อยนึกก่อนยายน้อยจะพูดว่าอะไรนะสามารถสนับสนุนช่องของยายน้อยได้นะคะ ด้วยการส่งอะไรนะ อะไรนะที่เขาเรียกอะไรมาอะไรน้ำใจหรืออะไรนะผู้สนับสนุน Super Thanks หรือว่าอะไรเนี่ยแหละค่ะอุ้ยยายน้อยก็พูดไม่ถูกเดี๋ยวคลิปหน้ายายน้อยจะไปหัดพูดมาใหม่นะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะคะ ถ้าสะดวกก็สนับสนุนช่องของยายน้อยได้ เดี๋ยวคลิปหน้ายายน้อยจะไปหัดพูดมาใหม่นะคะบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปของยายน้อยนะคะ